ฮันแน่ใครเคยเป็นบ้าง เวลาจะเติมเกมแต่ละทีเนี่ยรอนานนาน วันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำนั่นก็คือร้าน ขั้นเทพเติมเกมราคาถูกต้องขั้นเทพ มีบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยมีเติมเกมวันพันแมนอีกด้วย ราคาเนี่ยก็โคตรถูกเติมก็เติมไวไวปลอดภัยเพียงแค่ใส่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเนี่ยก็รอรับของทางจดหมายได้เลยสำหรับใครที่อยากเติมนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ
บอกก่อนร้านนี้เติมประจำ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม map Line Rangers แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปที่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้เพื่อนๆ เปิดบอท auto ฟาร์มเกมทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม เกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ซึ่งแอปพลิเคชัน UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาท ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลด UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป กดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับโค้ดส่วนลด แล้วก็เพชรเนี่ยนะครับ เพื่อไปใช้เป็นส่วนลดได้ฟรีๆเลยนะครับ UgPhone โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ รออะไรล่ะ ดาวน์โหลดเลยสิครับ โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในเกม Line Rangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดแพ็กเกจต้อนรับกลับมาแล้วแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะดวงดีก็ได้นะครับมาวันนี้นะครับเริ่มเป็นวันที่สองนะครับที่เราได้มาเริ่มปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับตอนนี้ก็เลเวลป้ายเหลืองสามสิบเอ็ดนะซึ่งบอกเลยว่ามันช้ามากนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะเมื่อวานเมื่อคืนน่ะนะครับ และด่านก็โอ้โหสามสิบเอ็ดเลยนะครับ quest อะไรนี่ก็ยังไม่ได้เคลียร์ครบเลยนะทุกคนเออ นะใครที่ลุยตั้งแต่เมื่อวานพร้อมผมเนี่ยถึงด่านไหนกันแล้วบ้างแล้วก็เวลเท่าไหร่แล้วบ้างแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ต่อใครนะที่อยาก add เพื่อนนะครับก็ add มากันได้นะนี่ add มาเต็มเลยขอบคุณที่ add มาเดี๋ยวเอาไป เออทางด้านของเอาไป ผ่านด่านนะครับ ใครอยาก add มานะครับก็ add มาได้นะครับอันนี้หรือเปล่า ยู ไอ ดี นี่นะ ไอ ดี เกม ประมาณนี้เลยนะครับ add มากันได้นะใครที่มาปั้นอยากมาปั้นแข่งผมแล้วมาปั้นตัวผมนะครับก็เมื่อวานนะครับหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า ให้ผมเนี่ยปั้นทางด้านของกินโทคิมาเป็นตัวยืนก่อนแล้วเป็นตัว damage นะครับแล้วก็ค่อยไปปั้นเมกุมินนะอ่ะผมก็น่าจะยึดตามนี้เลยนะครับเพราะว่า กินโทคิเนี่ยจากที่ผมไปดูรีวิวมามันก็แบบถึกๆนะหลายพลังตึงๆเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้นะก็คือผมก็ต้องขอเกริ่นไปก่อนเลยนะว่าทางด้านของแพ็กเกจต้อนรับกลับมาเนี่ยนะครับ แพ็กเกจต้อนรับกลับมาเนี่ยนะครับ ก็คือผมได้เติมมานะแล้วก็คือผมเนี่ยเปิดไปแล้วฮะทุกคนทุกคนคิดว่าผมได้อะไรครับ ให้เวลาคิดนะ หนึ่งในแปด แปดตัวนี้นะ ติ๊กตอก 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 แน่นอนครับผมได้โคนี่แชมป์เอ้ยโคนี่แชมเปญอะไรอะโคนี่พนันชีพโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ยังดีอยู่ใช่ไหม เออผมดวงดีป่ะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เม meta แต่งมืดมันไปประมาณไหนเหรอก็คือผมเปิดได้ทางด้านของโคนี่ชิปนะ ก็ดีกว่าฮอกกี้หมอดูอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมว่าแพ็คนี้เนี่ยตอนรับกลับมาเนี่ยผมดวงดีจะจัดเลยนะเออ อ่ะรับไปก่อนนะรับของไปก่อน แล้วก็ ไม่ได้เติมเยอะนะครับเติมนิดหน่อยพอนะครับอุ้ยกบม่วงสองตัวเลยเหรอนะแล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้นนะครับใช้ขนนกหนึ่งชิ้นใช่ไหมพักตุ่มเรนเจอร์ตุ่มอุปกรณ์อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะอันนี้ เออ อันนี้เนี่ยขอเป็นเกียร์ช่องไหนดี ช่องหน้าก็ดีช่องกลางก็ได้นะหรือว่าจะเป็น ได้หมดอะนะมาเดี๋ยวเราไปทำการพักหลมเรนเจอร์กันดีกว่านะครับก็ได้มาแล้วนะในทีมนะครับผม ทางด้านของเอ่อโคนี่ ชิปนะ เอ่ออยู่ไหนเอ่ย นี่ตัวเดียวโดดๆเลยฮะธาตุมืดก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะอ่ะแล้วผมบอกทำไมเนี่ยนะเออ อัพทางด้านของ เจสมาเล่นก่อนก็ได้นะเพราะว่าเลเวลน้อยมันอันนี้ไม่พอนะ มัน แร่ไม่พอนะครับไปอัพไปเลย ต่อไปมันให้ตีบวกอุปกรณ์ใช่ไหมมา เราตีบวกกันดีกว่านะครับเราได้ปากกาอัจฉริยะมานะครับเราไม่แน่ใจว่าจะใส่ให้ของใครใส่ให้ตัวไหนนะครับเราอัพ เลือกคิดมัดไปก่อนแล้วกันนะ หมวกหนึ่งนี้เลือกคิดมัดนี่ตึงๆเลยนะผมจะดองรูบี้ไว้เกียร์คิดมัดโดยเฉพาะเลยนะฮะทุกคน นี่แล้วก็ มีอะไรอีก มา ไอ ดี ของเรา ค่อนข้างที่จะ เคลียร์อะไรอีกใช้ขนนกหนึ่งชิ้นใช่ไหมเคลียร์ตัวได้หลักมาเราก็ไปเล่นด่านหลักกันดีกว่านะครับเออนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ปึ๊บ มาแอดมากันได้เด้อทุกคน วันนี้เราจะ ไม่รู้ดิว่า ผมเนี่ยจะดันถึงด่านสี่ร้อยจะจบตอนไหนนะเพราะว่าแม่งแบบอย่างนานนะทุกคนแล้วก็ระหว่างทางมันก็มีแจกของเยอะอยู่นะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆปั้นตัวไปด้วยนะ ตัวแรกที่ผมจะปั้นในทีมแม็กนะครับก็น่าจะเป็นกิโนคิแล้วก็ เอ่อไฮเปอร์แม็กก็เป็นโคนี่ปะ โคนี่ชิปนะ ดวงดีจัดๆอะมา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ แพ็กเกจเริ่มต้นของเรา แพ็กเกจเริ่มต้นแพ็กแรกนะครับ เพราะว่าแพ็กสองแพ็กสามเนี่ยแม่งโคตรแบบราคาแบบโอ้โห คือแบบ เติมบี้ได้เลยนะ อันนี้ก็ยังตุ่มอีกนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวนะ แพ็คนี้ตอนรับกลับมาแล้วก็แพ็คอันนี้เริ่มต้นเนี่ยคุ้มสุดแล้วนะ มา อุปกรณ์ผมขออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าหกดาวเอามาใช้ก่อนใช่ไหม มันก็ random นะ ไปปุ๊บ อือหือกำไร ที พี พลังชีวิตตั้งเร็วหลบหลบเร็ว มันเล่นก่อนได้นะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่มีของเลยนะ มากบดำกบแดงมาอย่างละตัวครับ มันมีแค่นี้ใช่ไหม ทำไมของมันได้น้อยยัง ปึ๊บโอ้ยกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ไม่น่ารับเลย มันขึ้นปะ เออกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ตามมาเลยก่อนเราต้องเล่นด่านร้อยห้าสิบก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ของในภารกิจนะครับ ได้รูบี้นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ เอ่อ ตัวที่ผมอยากได้ก็คือเอามูลเยลลี่ก็ได้นะ ไม่ก็เอ็ดเวิร์ดเตอร์เปนะครับผมทุกคน รถเข็นหมูผีจีเดลี่อะไรนะอย่ามาเลยนะ ผมขอตัวอะไรก็ได้ที่เป็นแต่งมืดนะครับ ไป อันนี้ ได้อยู่นะ เราได้ ทางด้านของ โคนี่พลังชิปมาแล้วนะ ไอแพ็คตอนเรากลับมานะ แพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยผมไม่หวังอะไรมากครับ ขอ อะไรก็ได้นะที่เป็นแสงมืดนะครับ มาฝากกดไลค์กดแชร์ตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วมาลุ้นกันเลยนะครับ กระโดดอีกรอบนึง กระโดดอีกรอบนึง แล้วก็กดแบกแสงมืด โอ้โห จบจัดๆเลยครับ ตัวนี้ มาลาคัส ไม่เป็นไร เราได้โคนี่มาเร็วนะอือคือแบบขิงจัดๆเลยนะทุกคน มาลาคัสนี่ก็เล่นไม่ได้หรอกมั้ง โหมี booster อีกนะ มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาปั้นไอดีนิดหน่อยนิดหน่อยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ruby ก็เกือบเกือบจะเจ็ดร้อย ruby แล้วนะครับ เออ ก็ถือว่าไวจัดๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันดีกว่านะครับ เพราะว่า ไต่ง่ายนะครับ แล้วก็ได้ ruby ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ชนะหรือเปล่านะ ใครกิลว่างบ้างนะครับ ผมอยากเข้ากิลมากเลยนะ ถ้าเลเวลถึงนะครับ เพราะว่าจะเข้าไปเอาของแล้วก็ไปเก็บ quest อะไรประมาณนี้นะ ใครที่มีกิลมีที่ว่างให้ผมไปที่หนึ่งก็ เอ่อ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อุ้ย นี่มีกินโทคินะ เราโอ้โหแพ้หรือเปล่าเนี่ย กินโทคิตึงๆจัดๆเลยนะทุกคน เขาไม่ได้อัพด้วยใช่ปะ โอ้ยแรงจัดๆเลยนะทุกคน ป้อมเขาแค่หนึ่งดาวเอง โอ้โห ลืมดูว่ามีกินโทคินะ ไม่เป็นไร ช่างมันนะ เราเลเวลแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ โหดเองแหละ โอ้โห แล้วแบบหลีกเงินหลีกทองหลีกเงินยังมีแต่ ตัวตึงนะ ไป เล่นด่านปกติก็ได้ฮะทุกคน เล่นเรื่อยๆชิวๆนะ ไม่รีบนะ เพราะว่า เรา ปั้นเองนะครับ ปั้นเองเล่นเอง เราไม่ต้องจำเป็นต้องรีบนะ ยกเว้นแต่จะไปแข่งกับน้องๆในช่องนะครับ พี่ๆในช่องนะครับ ก็ใครได้ปั้น ไอ ดี แข่งผมบ้างนะ มาจอยกันนะ อันนี้ก็ดันด่านเรื่อยๆนะ ผมอยากให้ถึงด่านประมาณหนึ่งร้อยในวันพรุ่งนี้นะ ไม่แน่ใจนะว่าผมจะเล่นหรือนั่งเล่นหรือขี้เกียจเล่นหรือเปล่า ด่านหนึ่งร้อยนี่ไกลจะจัดเลยนะ เพราะว่ากินเวลาไปพอสมควรนะ ด่านละนาทีอะตกประมาณด่านละนาทีอะนะ ไม่รวมกดไปกดมาอีกนะ ประมาณด่านละนาทีอะนะร้อยด่านก็ร้อยนาทีนะ อ่ะ มันก็ต้องแบบ ลองปั้นเล่นกันหน่อยนะ แล้วก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ใหม่นะ ไปเรื่อยๆครับ ไอ ดี นี้นะ เราไม่รีบนะ เราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับ ปึ๊บ ก็เป้าหมายของผมนะครับ ก็คือจะดันให้มันถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับ ประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ถ้าถึงด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะทำการอัดเลเวลอัดเพชรเลยนะ มา ตอนนี้ก็มีเกือบเกือบเจ็ดร้อย ruby แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถล่มกาชาในเกียร์คริสต์มาสที่มันมานะครับ แล้วก็มีตั๋วดองอยู่นะ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม